ช่วง gasguru by Atiker
วันนี้เราจะมาสอบถามและขอคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์กับมืออาชีพในช่วง gasguru by Atiker ครับ หากเราได้กลิ่นแก๊สเข้าไปในห้องผู้โดยสารรวมถึงบริเวณโดยรอบขณะจอดรถเกิดจากสาเหตุใดและเป็นอันตรายหรือไม่ไปหาคำตอบกับ Atiker กันครับ สวัสดีครับคุณออสการ์คร
สวัสดีครับ
ับถ้าหากเราได้กลิ่นแก๊สเข้าไปในห้องโดยสารนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเมื่อจอดรถเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ถ้าเรามีกลิ่นแก๊สภายในรถ
ครับผม
เราแสดงว่ามีรั่วแต่เราไม่ต้องกลัว
อืม
เพราะว่า
ครับผม
ระบบแก๊ส Atiker จะมีระบบที่ตัดแก๊สทันที
อัตโนมัติเลยใช่ไหมครับอืมคือถ้ารั่วในปริมาณที่สูงนะครับก็เราก็จะตัดอัตโนมัติถูกไหมครับระบบแก๊สของเรา
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
อืมแล้วในส่วนของภายนอกครับที่เราได้กลิ่นแก๊สนะครับเกิดจากอะไรครับ
เรามีรั่วหรือเรา
อืม
จูนไม่สมบูรณ์เพราะเราต้องเช็คเข้าศูนย์แล้วก็เช็ค
อ๋อ อืมอาจจะเกิดได้จากสองสาเหตุนะครับคุณผู้ชมครับว่าอาจจะเกิดจากรอยรั่วหรือว่าอาจจะเกิดจากการจูนที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับดังนั้นคุณผู้ชมก็ควรจะนำรถเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์บริการนะครับดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของระบบแก๊สของ
ครับ ครับ
Atiker นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณออสการ์มากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆกับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ Atiker ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับแก๊สติดรถยนต์จากมืออาชีพและอย่าลืมนะครับแก๊สรถมาตรฐานทั้งระบบจบที่ Atiker ครับ